วันนี้เนี่ยออนจะบอกเลยว่าพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวนอกโตเกียวสักเล็กน้อยไปเมือง Yokohama กัน Yokohama มีอะไรดีนะ โอ้โห บอกเลยว่าเพียบนะคะ วันนี้เนี่ยจะพาไปเที่ยวแบบแนวแบบธรรมชาตินิดนึง นี่นะคะคือ my special guide นะคะมากิซังสวัสดีค่ะนะคะ เอ๊นี่คือเส้นทางของเรานะคะ ฟาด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 นี่คือเมือง Yokohama แล้วเขาบอกว่า Yokohama เนี่ย ความเจ๋งของเขาก็คือว่าก็จะเป็นเมืองแบบของการแบบไปนั่ง cruise กัน ใครอยากจะแบบ feel ว่าเป็น ocean cruise ไปแบบนั่งแบบ sea cruise ออกไหมเที่ยวรอบโลกที่เมือง Yokohama มีชื่อเสียงมากเรื่องนี้ ซูของเราที่เราจะพาไปซูเอเชียเนี่ยนะคะ มันมีสัตว์ที่พิเศษมากนี่ยกตัวอย่างเช่นนี้นะคะ สมเสร็จบ้านเราเนี่ยนะเป็นสัตว์สงวนนะหายากมาก น่ารักมาก มีแพนด้าแดงด้วย คนญี่ปุ่นเขาชอบช้างไทยนะ แล้วเราก็ถึง Yokohama อย่างเป็นทางการ แล้วเราตามป้ายไปเลยค่ะซูเอเชีย แล้วน้องก็เป็นดาราจริงๆ เห็นไหมน้องโอกาปิของเรา เขาต้องถ่ายท่านี้เขาต้องหันก้นให้ so sexy ดิฉันไม่ได้ทำคลิปแม่และเด็กนะคะ มาเที่ยวซูตอนแก่แล้วเราค้นพบว่าเฮ้ยสัตว์มันมีความน่ารัก มันมีอะไรที่น่ารู้เยอะอะออกมานอกเมืองนิดนึงก็เป็นเมืองแบบน่ารักนะคะ บ้านเรือนต่างๆนานา ดอกไม้น่ารักอ่ะ ชมพูแบบแน่นอีขนาดนี้ ถึงแล้ว ถึงหน้าซู ฟินมากเลย อากาศดีแล้วดูแบบบรรยากาศสิคะ มันสดชื่นนะ เจอน้องๆ เด็กๆนะคะ ถ้าซูที่ไหนมีช้าง ช้างจะเป็น star เลยอะของที่นั่น นี่เป็นสิ่งที่อยากจะบอกคนไทยว่าเราเราต้องภูมิใจนะ คือทั่วโลกอะเขา appreciate มาก จริง ๆ แล้วบางที่อะเคยมีช้าง แต่ว่าสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว นี่ค่ะ
In Thailand.
เราได้ map มาแบบที่เราดูกันในมือถือเมื่อกี้ เห็นไหมดูแล้วบอกแล้วว่าช้างเนี่ยเป็นพระเอกจริง มาอยู่หน้าสุดเลย นอน หนามตรงนั้นเนี่ยเขาก็ว่าดูแลช้างดีนะ เพราะว่าถ้าช้างคันก็เอาหนังมาถูได้เลยจริง
อันนี้จริงหรือเล่น
ๆ นี่ อันนั้นน่ะจริง ๆ ถ้าซูที่ดีนะ จะต้องไม่เห็นกรง อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างที่บอกว่าในธรรมชาติมันเหมือนจะสูญพันธุ์ไปแล้วอะไรเงี้ย
เหรอ
แล้วก็ของที่มีอยู่ในสวนสัตว์ก็คือเพาะขึ้นมาแล้วก็ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติได้นะ
พี่ออนถ่ายผ่านกรง
นกอะนกซูที่ดีนะ จะต้องไม่เห็นกรง
ไม่เห็นกรง
นกอะนก นี่เลย เขานั่งยิ้มนะนั่นน่ะคืออุรังอุตังเขาจะมีหน้าเป็นแผ่นอย่างนี้ เขาเป็นเอฟชนิดหนึ่งนะคะ เอฟก็คือลิงไร้หาง เขาจะมีโซนแบบนี้ โซนแบบโซนกระจก แล้วก็ให้มองดูสัตว์แบบไม่ผ่านกรง มาหาเด็กๆ มาหาเด็กๆ มาหาป้าหรือเปล่า ป้าป้า เขาฉลาด ฉันบอกแล้วว่าเขาฉลาด
ชอบปลาแล้วแหละ
อันนี้เป็นสัตว์โปรดของออนอีกอย่างหนึ่ง ถ้าไปดูตามซูที่ต่างประเทศก็จะเป็นไฮไลท์เหมือนกัน พูดง่ายๆคือทางนู้นเขาไม่มี เขาเป็นญาติกับแรดนะคะ
เรียกไม่มาเลยอะลองให้พ่อมาเดินแถวนี้ไหมคะ
ป้าป้า เผื่อว่าเขาจะมาเดินตามป้า แต่จริงๆเวลาที่ดีนะ ควรจะมาสวนสัตว์ตอนเช้า เขาจะให้อาหารสัตว์กัน แล้วสัตว์จะคึกคัก Red Panda หน้าตาเขาเหมือนแรดคูนนะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นญาติกับหมี เขากินแต่ไผ่ไง แล้วอยู่ในประเทศจีนเท่านั้นนะคะ มันเมทาโล คิกุ กินโทกิ อินากิคุ อันนี้เราก็เขาจะทำทางเข้าแบบสองชั้นแบบนี้เผื่อว่าแบบเขาหลุดออกมา เขาก็ยังอยู่ในนี้เขายังไม่ออกไปข้างนอก
たいなと思いますが、えー、そうだ、忘れてました。切り足類の話ね。忘れましたね。いってらっしゃい。どうぞ。
เขาเป็นสัตว์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะว่าเขาอยู่ที่ขั้วโลกด้วยอะค่ะ เขาเลยต้องสีขาว เพราะว่าต้องพรางตัวนะ เขาตัวใหญ่เพราะว่าเขาต้องสะสมพลังงาน เก็บไว้ใช้ตลอดหน้าหนาว อันนี้คือพิเศษค่ะ ปกติจิงโจ้เมื่อกี้ที่เราเห็นอ่ะเขาอยู่บนพื้น แต่ว่าจิงโจ้ตัวนี้นะคะ
ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังนู้นสีแดงเขาไม่อยู่บนพื้นนะตัวเนี้ย เพราะว่าเขาเนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนต้นไม้ เขาจะมีมือที่เป็นแบบสล็อตอ่ะเหมือนสล็อตเพราะว่าเขาเป็นจิงโจ้ต้นไม้ อันนี้จมูกจิ๋วนะลูกนะ
นี่ตัวเมียเปล่า
โอ้ชัดเจน เมื่อกี้ตัวเล็กคือตัวเมียใช่ป่ะ
อันนี้หล่อไหมอันนี้
นี่หล่อมาก
หล่อไง หล่อก็ทำอะไรก็ได้ในกรง
กระเรียนหัวมงกุฎเนี่ยนะคะเขาเป็นสัตว์ที่อยู่เป็นคู่นะ รักเดียวใจเดียว คู่เดียวตลอดชีวิต ถ้าตัวหนึ่งตายก่อนเขาก็ไม่หาใหม่นะ
อันนี้คือสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นด้วย
อิน ใช่ สบายสบายค่ะวันนี้เราเดินไปเรื่อยๆ
อุ้ย
บุชด็อกบุชด็อกเจอแล้วนะคะ
นี่
พาทุกคนมาดูสัตว์ที่เราชอบที่สุด ตัวนี้ชื่อโอกาปิ ออนเนี่ยตกหลุมรักเจ้าโอกาปิครั้งแรกเลยไปเจอที่สวนสัตว์ที่แฟรงก์เฟิร์ต แล้วตอนนั้นตกใจมากว่าพี่มันสัตว์อะไรทำไมเราไม่เคยรู้จักมาก่อนบอกว่าใช่ มันเป็นสัตว์ที่มนุษย์อ่ะเพิ่งจะรู้จักตัวนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขาอยู่ในป่าลึกมากในคองโก ตอนเจอที่แรกเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นชนิดใหม่นะ เราคิดว่ามันเกิดจากการผสมกันข้ามสายพันธุ์ไปมาแล้วก็เลยออกมาเป็นก้นม้าลายตัวเป็นม้าหน้าเหมือนยีราฟดูแบบเออ mix ไป mix มา แต่ตอนหลังเนี่ยไปตรวจ ดี เอ็น เอ อะไรเงี้ยแล้วก็ค้นพบว่าเขาเป็นญาติกับยีราฟ This is the first time here in the zoo, uh, Zoo Asia.
Right. Mm.
How do you feel?
Zurachia. It was very good place. I didn't know this. I live in Yokohama, near Yokohama, but so it's the first time. Thank you. Thank you very much.
No problem.
It's good. I really want to back again.
อ่า
Yeah.
มาเดินสวนสัตว์แล้วมีความรู้สึกยังไง
พักผ่อนได้ออกกำลังกายดูชีวิตของสัตว์หลายๆชนิดวันนี้มาก็ได้ไอ้ไอ้กะปิเนี่ยก็เป็นอะไรที่มันประหลาด
ก็รู้สึก happy ได้ออกกำลังกาย อากาศก็ดี
อืม
แล้วก็สวนเขาสวย เป็นธรรมชาติจริงๆ
ตอนนี้เรามาอยู่ในใจกลางเมืองยาโกฮาม่าแล้วนะคะ
โยโกโยโก
ตอนนี้เรามาอยู่ใจกลางโยโกฮาม่าแล้วนะคะ อยู่ที่ยามาชิตะพาร์คติดทะเลด้วยอ่ะ สวยเนาะโอ้แล้วข้างหลังออนนี้นะคะเห็นเรือใหญ่ๆลำนี้นะคะ ข้างในก็เป็น museum เหมือนกัน เป็น museum ทางทะเลนะ และข้างหลังมองทะลุไปอีกหน่อย นั่นคือความฝันของพี่แมน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามาสานฝันพี่แมน เดี๋ยวเราทำให้ เดี๋ยวเราทำให้ Gundam Factory ค่ะ สถานที่ของแม่เลย For you
อุ้ย
แม่มีความสุข เราก็มีความสุขแล้วป้าชอบอะไรอ่ะ คือเมื่อเช้าเนี่ยดิฉันรู้สึกว่าอ่ะโอเค ตัวออนเนี่ยโอเคแล้วชอบ พี่พีคก็ชอบรักสัตว์ แม่เจอดอกไม้อีกจบเลยจบจบป้า
เอางี้ หาหมู หาหมูให้ป๊าแก้แค้น
หาหมูให้ป้าจะได้ออกเจสักที เออเออเออไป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 ตรงนั้นใกล้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราอาจจะไม่ได้เข้าไปในเบส แต่ว่าเราอยู่หน้าจุดกระจายสัญญาณแล้วกัน เออ ไม่ได้จองคิวมาก่อนค่ะ รอบที่มีเนี่ยมันก็อาจจะไม่ทันอะไรอย่างนี้เนาะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูแล้วกันนะคะ One Day กับออนนะคะ วันนี้พามาเที่ยวโยโกฮาม่าแบบเพลินๆ แบบไม่ได้ plan อะไรมาก่อน คิดแล้วก็ทำคิดแล้วก็ทำนะ แล้วก็มาจบวันที่ตรงนี้ตรงไชน่าทาวน์นะคะ เพลินๆเนาะสนุกๆนะคะ happy ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าคนอื่นเขาจะพาไปเที่ยวอะไรค่ะ